เก้าอี้พลาสติกหัก เส้นหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊ตุ๊กจ้า มีเนื้อหมูนะจ๊ะ ใส่มาให้หมดอร่อย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่าอีกแล้วนะครับ เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแต่ไม่ได้อยู่ที่อยุธยานะทุกคนจะบอกว่ามันอยู่แค่แถวเทิดไทยเองนะซอยเทิดไทยเนี่ยแหละเดี๋ยวเราปักลิงก์ Google Map ไว้ให้นะครับว่าร้านนี้อยู่ไหนนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊ตุ๊กนะครับ ที่เนี่ยจะโด่งดังมากเรื่องความนัวของน้ำซุปแล้วก็กากหมูที่เขาโรยมาวันนี้กินอะไรกันดีเธอ
เล็กต้มยำ
เล็กต้มยำหนึ่ง
ไม่ใช่หนึ่งสอง
สองเลยเหรอ
อืม
ไม่กินน้ำตกเหรอเดี๋ยวเรือต้องมีน้ำตกนะน้ำตกนะแล้วฉันจะกินบะหมี่แห้งด้วยแล้วก็ขอซื้อกากหมูแบบโรยจุกๆนะจ๊ะ
ต้องลองดูก่อนเออเดี๋ยวต้องลอง อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราหิวกันแล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันในร้านเลยนะครับ
อืม
นี่ก็คือหน้าตาของเส้นเล็ก ต้ม
เส้นเล็ก
หมูน้ำตก
ตก ในของเธอมาแล้ว
ว้าวมากแล้วก็มาแล้ว นี่คือเกาเหลา
เธอถ่ายตอนนี้หน่อยโรยหน่อยอ่ะ
เกาเหลา อันนี้เส้นหมี่แห้งดูเขาโรยพริกมาสิทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวจะชิมแบบไม่ปรุงก่อน น้ำตกน้ำซุปเขา นัวนะมีความหวานน้ำซุปหน่อย แล้วรสชาติแบบไม่เผ็ดมากนะบางที่ก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดเผ็ด
อืม
กำลังพอดี เนื้อประมาณ4ชิ้นแล้วก็ ลูกชิ้น2นี่คือเกาเหลา ชามเท่าไหร่
หอม
แต่ไม่แพง ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่นี่คือเขาจะปรุงมาให้แล้วนิดนึงนะ ก็จะราดพริกผัด แล้วก็ น้ำตาลใส่มาแล้วใครที่ไม่กินน้ำตาลก็ บอกเขาได้ว่าไม่โรยน้ำตาลมานะ ซึ่งเราไม่รู้เราก็เลยไม่ได้บอก
เธอไม่กินน้ำตาลเหรอ
เราไม่กินน้ำตาลดูดิคอแบบเห็นไหมแล้วผอม
อืม
ตัดแบบดูกราม
จะกินโค้กนะจะกินเป๊ปซี่
แต่กินเป๊ปซี่นะแต่กินเป๊ปซี่นะไม่กินน้ำตาล นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะโรย กากหมูไปจุกๆ
เธอเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เก้าอี้พลาสติกหัก มันเก่าแล้วมันก็ต้องมีเวลาฉันไม่ได้ตัวหนักขนาดนั้นนี่ฉันหนักแค่63เอง
อืม
นี่มาทุกคนโรยกากหมูไปจุกๆแล้วนะจ๊ะ
ฉันหนัก 80กว่าฉันยังไม่แตกเลย
คือการ balance ของคนมันบางทีมันไม่เหมือนกันเว้ย กินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่แห้งให้ดูนะคะเส้นหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊ตุ๊กจ้า เธออร่อย
อร่อยอืม
อร่อยมาก กากหมู ให้ดูเนื้อหมู โฟกัสกันเนื้อหมู
น้ำหมก
นี่เนื้อหมูนะจ๊ะ ใส่มาให้หมดอร่อย กากหมูฉันจะบอกให้นะคือ ว่า
ว่า
ฉันจะบอกให้ว่ากินแล้วไม่อ้วนเพราะว่ามันถูกรีดน้ำมันออกไปหมดแล้ว จำไว้นะถ้าเจอกากหมูกินได้
จริงเหรอ
ถูก ทอดแล้วน้ำมันมันออก
ใครสอนเธอ ใครสอนเธอ
ไม่อันนี้ฉันดูจากหลักความเป็นจริงนะเราเอาไปทอดใช่ปะ ทอด
แต่ในนั้นไม่มีกระเจียวนะมีกระเทียมเจียวนะ
มันหมู นะ มีกระเทียมเจียวกระเทียมมันแห้งมากเธอมันไม่แทบไม่มีน้ำมันเลยเธอ
อืม แต่เขาก็คิดมาแล้วเพราะกระเทียมมันเผาผลาญช่วยในเรื่องเผาผลาญ
กระเทียมจะบอกว่าช่วยในเรื่องเผาผลาญ
อืมไม่แข็งไป กลาง
ใช่ใช่เส้นก็แบบโอเค เออไม่ร้อนอ่ะ
ๆอืมแต่พัดลมเขา
อ๋อขอโทษครับ กากหมูจุกๆจ้า
อืม
อืม โอ้ยคำเมื่อกี้ฉ่ำมากกากหมูแบบฉ่ำ กากหมูคือที่สุด อีกคำนะครับ อืม อืม อร่อยอ่ะ เส้นหมี่แห้งหมดแล้วจ้า เคลียร์ได้ไวมาก รสชาติใช้ได้นะ
หมูนุ่มมาก
หมูนุ่ม ใช่หมูนุ่ม แล้วก็มีทั้งหมูสดหมูเปื่อย ถ้าใครจะมาคิดว่าเรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกินแบบพี่พีอีแหละ
อืม
ไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้
คนละสองชามที่นี่ก็คือ
อิ่มมากใช่
อิ่มแล้ว เยอะเหมือนกันนะ เคลียร์ครับ อิ่มมากๆ เดี๋ยว เรียกเขาคิดเงินก่อนนะจ๊ะ เป็นธรรมเนียมของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือว่า ทุกโต๊ะต้องมีวาง ขนมถ้วย
ขนมถ้วย
เราจะเปิดไหม เราจะเปิดไหมพูด แกะเลย แกะ แกะ ฉันต้องการกิน เดี๋ยวนี้ ไอ้ยะ เอาช้อน อ่ะ เอามา แล้วก็ต้องปิดด้วยขนมถ้วย มันเป็นเหมือนอะไรนะ มันเป็นเหมือน
ขนม
เขาเรียกว่าอะไรนะ วัฒนธรรมของการมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ๊ะ
culture
ต้องปิดด้วยขนมถ้วยที่มีอยู่บนโต๊ะ ทานแล้วนะคะ เธอ ดีอ่ะ
เฮ้ยหอมมาก อืม
กะทิหอมมาก เฮ้ย หายากนะแบบเนี้ย
ถ้ากินแล้วมองหน้ากันคือจะใช่แล้ว ใช่แล้ว
อุ้ย คือมันดีมาก
เฮ้ยแขนฉันหัก เพชรหนัก
เออ
ดีอ่ะ
ดีมาก ขนมถ้วยดีมากๆทุกคน แล้วนี่คือเศษซาก ทางวรรณคดีไทย สมัยอยุธยานะจ๊ะ
เศษซากอารยธรรมกระเทยไทย
เศษซากอารยธรรมกระเทยไทย
อืม
ใช่ ทั้งหมดนี้คืออิ่มแล้วนะ จริงๆ เมื่อกี้พาเข้าไปกินแล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊ตุ๊กซอยเทิดไทยนะครับ จะบอกว่าคือมันอร่อยนะ อร่อยมากๆจริงๆ
อืม
และโดยเฉพาะแบบกากหมูเจียวที่เขาเจียวเองเนี่ย แล้วโรยลงไปนะ
อ่า
ในความนัวของแบบน้ำตกหมู เจอกับกากหมูกรอบๆทุกคนจะบอกว่ามันฟินแก้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะปิดท้าย อันนี้ขอบอกเลย confirm ใช่ไหมเธอว่ามันอร่อยที่สุดใช่ไหม
ขนมถ้วย
นั่นไงนั่นคือขนมถ้วยนะจ๊ะที่วางอยู่บนโต๊ะทุกโต๊ะนะจ๊ะถ้ามาแล้วทันว่ามีขนมถ้วยอยู่บนโต๊ะนะ กินเสร็จรีบเปิดกล่องขนมถ้วยแล้วกินตามเลยนะ อร่อยมากๆมันหอมกะทิเนาะบางร้านแบบมันจะหวานโดดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือหอมนัวกะทิแล้วก็หวานพอดีเนาะมันกะทิดีมากๆ
หอม มันด้วย
แล้วจะบอกราคานะครับว่าที่เนี่ยเจ๊ตุ๊กขายไม่แพงเลยนะเจ๊ตุ๊กขายชามละ30 บาทเองทุกคนเนี่ยเรากินกัน2คนคนละ2ชามเนาะคนละ60
อืม
บาทคืออิ่ม
60 บาทเหรอ
60 บาทตะเกีย
ถ้วยละ 30เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ30
เออไม่แย่ไม่แย่
เธออย่าตกใจ
ไม่แล้วไม่ใช่แล้วมันถูกไงแล้วหมูมันเยอะมาก
มันถูกใช่แล้วเราสั่งเป็นเกาเหลาก็ 30อ่ะ
เออ
เกาเหลาก็30ว่ะเออแล้วรวมกันทั้งหมดเมื่อกี้มีหนมถ้วยหนมถ้วยก็30มีน้ำอีกมีกากหมูกากหมูห่อละ20ให้เขาอันนี้ต้องให้เขา
อืม อะฮะ
กากหมูต้องให้ก็รวมทั้งหมด230แต่กินเยอะมากนะเท่าที่ทุกคนเห็นที่เราถ่ายว่าตอนกินเสร็จเรากินอะไรไปบ้าง
อืม
ถ้าใครมาแถวเทิดไทยแถวเพชรเกษมแถวเนี้ยแถวฝั่งธนเนี่ย วิ่งมาแถวนี้นะก็แวะมาเดี๋ยวเราปักบอกอีกทีนึงว่าเดี๋ยวเราจะปัก Google ไว้ใต้
เดินตามมา
description นะครับรถมาเหรอเธอฉันต้องเดินเป็น
เดี๋ยวตุยเออ
dolly ไปขอฝากด้วยนะครับกับช่อง Cheewit he wang นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยขึ้นเลยยังไงก็เจอกันนะครับกับคลิปหน้าว่าเราจะพาไปกินอะไรนะครับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายครับ
ขอดูเอา เธอเป็นคนขับ
ฮะ
เธอเป็นคนขับ
ฉันเป็นคนขับ
เออเธอเป็นคนขับ
อ้าวเหรอฉันขับเหรอเออฉันก็ไม่ให้เธอขับหรอกจ้ะขึ้นเกาะกลางขนาดนั้นนะ
เออเธอเปิดประตู <chuckles>